คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่องไรอันคิงนะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับนะเราก็มาต่อกับอัพแปะนะครับทุกคนนะรอบ มรธรรมรอบเที่ยงนะครับหรือว่ารอบของเที่ยงครับประมาณ 10 โมงเมื่อเช้านะผมก็จัดไปแล้วนะครับกับ10คูณ 8 10คูณ8จนถึง10คูณ14นะครับนะก็ใครที่ยังไม่ดูไปดูได้นะครับนะคลิปนี้นะผมก็มาต่อกันเลยนะครับกับ10คูณ16จนถึง10คูณ20นั่นเองนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับทุกคนนะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับนะก่อนเข้าไปดูนะก็ช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับนะแล้วก็ผมมาจัดในช่วงของเวลามนุษย์เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เป็นรอบเย็นนั่นเองนะก็มี เกมตามนี้เลยนะครับนะก็กลุ่มวัฒนธรรมคือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนนะเราไปเริ่มเกมของเรากันเลยดีกว่านะครับ ผมก็มีทุนที่ต่อจากเมื่อเช้าเมื่อไม่ใช่เมื่อเช้าดิเมื่อเที่ยงนะ รอบเที่ยงนี่นะครับทุกคนนะก็มีต่อมาเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะคนเดี๋ยวผมจะมาซื้อเลยกันนะครับนะครับ80 บาทเหมือนเดิมครับไป คือรอบนี้เราต้องให้ได้16เว้ย10คูณ16นะครับประเด็นอยู่ตรงนั้นแหละ เนี่ยจะได้ไหมก่อนไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน ไป กดตกคูณไปก่อนนะครับ เป้าหมายของเราก็คือ16นะครับคูณ16นะครับทุกคน ไปต่อครับไปกันต่อ แวะเวียนไปด้านบนบ้างนะเพราะเราต้องการ ตัวหมุน10ไงทุกคนนะรอบนี้เรามารีวิว10คูณ8จนถึง10คูณ20นั่นเองนะครับ โอเคครับได้มาแล้วไปเริ่มกันครับทุกคน10คูณ16นะครับ โอ้โหมาถึงก็ว่าวเลยครับทุกคนA K ก็ได้สวย A มาต่อดิ scatter ลงมาก็ได้ไม่ว่าเลย <laughs> A สลับ3ตัวเมื่อกี้ลงมาสลับกันได้ไหมวะ โอ้โหทุกคนมันว่าวว่ะ มันเกลือว่ะ ไม่ไหวว่ะ โอ้ยจ่ายหน่อยคิวอ่ะ โอ้โหทุกคนขาดทุนเยอะยับ มาดิมาดิมาหน่อย สุดท้ายครับ โอ้โห นี่สลับกันไม่ได้หรอวะ โอ้โหทุกคนนะ ขาดทุนไปนะครับรอบนี้ขาดทุนไป170นะครับไอ้180โอ้โหทำไมขาดทุน แบบนี้วะเนี่ย อ่ะซื้อกันต่อแล้วกัน รอบนี้ก็เป็น10คูณ28นะครับนะความยากมันก็จะยิ่งเพิ่มนะครับนะคนโอกาสตกดำก็จะเยอะขึ้นนะครับ โอ้ยเกือบไปว่ะ โอเค ไปคูณ14เลย โอเคได้มันแล้วนะครับไป 10มันต่อเลยครับ โอเค ด้านล่างเราต้องให้ได้18นะครับ โอ้โหทุกคนตกดำว่ะโอ้โห มากันต่อเลยครับ โอเคครับทุกคน ว่าไงรอบนี้มา10ตัวอีกแล้วนะครับโอ้โห มาคือตั้งแต่ผมรีวิวนี้มา10ตัวมา5ตัวตลอดเลยนะครับ ว่าไง ไป คือไอเนี่ยไอพวกคูณ8คูณอะไรมันได้ง่ายนะทุกคนแต่กว่าจะถึงคูณ18มันยากไง ก็มาเล่นให้ดูไงบอกแล้วจะมาเล่นให้ดูนะครับ อีกทีเดียว อีกรอบเดียวนะครับ อย่าตกดำนะเว้ย มาครับทุกคน10คูณ18นะครับไป ส่วนจ่ายหรือไม่จ่ายอีกเรื่องนะบอกไว้ก่อน <laughs> จ่ายหรือไม่จ่ายอีกเรื่องนึงนะครับ มาดิ มันเนี่ย <laughs> ถ้าแปะอยู่ๆมันก็กลับมาแบบไม่ค่อยจ่ายอีกแล้วทุกคนนะ แต่เมื่อวานอ่ะคือบอกเลยนะในกลุ่มนะแบบแปะแตกแปะแตกไม่หยุดเลยทุกคน แต่วันนี้ไม่รู้ทำไมเนี่ยอยู่ๆก็แบบ กักกักอีกแล้วนะครับทุกคน โอ้โห เรือจัด มา ขอทุนคืนอะขอทุนคืนก็พอนะครับ ยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้โห เฮ้ยสุดท้ายครับ มา คิว โอ้โห โอเคครับทุกคนจบไปแล้วนะครับ ได้มา567นะครับถือว่าได้กำไรนะครับนะไม่ขาดทุน แต่ก่อนหน้านี้เราขาดทุนไปนะบอกไว้ก่อน <laughs> เอาโอเคครับทุกคนมา10คูณ20รอบ เฮ้ยสุดท้ายอะเนี่ยโคตรยากเลย โอกาสได้นะบอกเลยน้อย <laughs> เป็นไม่ได้นะอย่าไปเล่นนะครับ <laughs> คูณ20นะ นานๆครั้งเราค่อยจัดนะครับทุกคน โอกาสตกดำมันเยอะไงทุกคนไม่ใช่อะไรหรอก แต่ใครจะไปรู้ว่ารอบนี้มันจะให้เรานะทุกคนเออ โอเคเกือบไปว่ะ มาคูณ16คูณ16โอเค ไปต่อครับคูณ18โอเค ผมมองว่ามันจะได้นะไม่ตกดำรอบสุดท้ายนะเว้ย โอ้โหว่าแล้วคนจะได้คูณ20อยู่แล้วนะตกดำ นะ สักรอบแล้วกันหากว่าตกดำก็ น่าจะไม่แล้วนะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย คือมันมาคือที่น่าเจ็บใจไงทุกคนมันมาตกดำตอนที่ จะได้คูณ20แล้วไง มันเจ็บใจมันเสียดายมากนะจริงๆเรา เวลาเราเล่นเองอะทุกคนนะเอาสัก16 18หรือว่า14ก็ได้แล้วทุกคน นะรอบนี้หวังว่าไม่ตกดำรอบ ตัวที่คูณ20นะเว้ย โอ้โหทุกคนมันบ้าไปแล้ว มาตกดำตัวคูณที่20อีกแล้ว อะไรวะ สุดท้ายจริงๆทุกคนนะตกดำอีกก็หยุดนะครับอย่าไปเล่นเลยไอ้คูณ20โอเคนะ สุดท้ายแล้วทุกคนจริงๆไม่เอาแล้ว <laughs> ตกดำ2รอบตัวที่คูณ20อ่ะมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วแปะ โอเคครับทุกคนรู้เรื่องไม่เล่นแล้วครับตกดำนะก็ไอ10คูณ20ไม่ต้องไปเล่นมันนะครับ <laughs> โอ้โหทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนดีกว่านะครับนะตั้งแต่10คูณ16จนถึง10คูณ20นะครับก็10คูณ16ก็ถือว่าโอกาสตกดำมันมีไหมมันก็มีนะครับแต่ก็มันน่าเล่นอยู่ไหมมันก็น่าเล่นนะครับทุกคนก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะแล้วก็เมื่อกี้เราเล่นไปนะ ก็ ขาดทุนว่าได้กำไรวะ <laughs> เอารู้สึกขาดทุนนะแต่มันถามว่าผมน่าเล่นไหมก็ถือว่าน่าเล่นนะครับทุกคนไม่ใช่ว่ารอบนี้คือรอบเนี้ยผมกดแล้วมันไม่ค่อยจ่ายก็จริงแต่รอบก่อนนั้นที่ผมเคยลองมานะก็ถือว่าจ่ายดีอยู่นะครับนะกับ10คูณ16นะครับแล้วก็10คูณ18ก็ถือว่า มันก็ โอกาสตกดำมันก็จะเยอะขึ้นไงทุกคนนะก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยแนะนำให้ไปนะไม่ค่อยให้เล่นเท่าไหร่นะครับทุกคนแล้วก็10คูณ20ก็อย่างที่เห็นเลยทุกคนนะ พยายามอย่าไปเล่นนะครับไอ้คูณ20อะนะเอาเนี่ยแนะนำเลย ในสัก เอาตัวคูณสัก14 16แล้วก็18ก็ถือว่าไม่ต้องก็ได้ครับสัก12 10 12 14 16ก็ถือว่าน่าเล่นนะครับทุกคนนะเล่นประมาณช่วงนี้ทุกคนนะไม่ต้องไปเล่นเยอะทุกคนเดี๋ยวมันตกดำเราอาจจะแบบแม่งโคตรเสียดายเลยอะไรเงี้ยทุกคนนะโอเคนะ ก็ถือว่า จบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับแล้วก็เข้ากลุ่มมอนิไทม์นะครับลิงก์แนกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับนะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ